สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคย นะฮะวันนี้เรามา เจาะลึกเกม Cookie Run Kingdom กันดีกว่านะฮะจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยกว่าจะได้เริ่มต้นอัดและ ทำจริงๆนะฮะผมเริ่มมานานแล้วเริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกของเกมนี้ที่มานะฮะแต่ว่า ด้วยเหตุ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะแล้วดูบวกด้วยกับงานยุ่งบางช่วงนะก็เลยไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลยกับเกมนี้นะฮะแต่ว่าเริ่มเล่นมานานละ ทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่า Cookie Run Kingdom เนี่ย นะฮะมี 10 ประมาณสัก 10 อย่างนะกันที่ควรจะ รีบลงมือนะฮะเมื่อเราไปถึงด่านนั้นๆ หรือส่วนนั้นๆของเกม เช่นอะไรบ้างนะฮะข้อแรกเลยครับคือแน่นอนครับการที่ขึ้นปราสาท นะฮะเป็นสิ่งสำคัญ นะฮะแต่ทำไมที่พี่เล่นมาต้องเป็นเดือนแล้วทำไมยังอยู่แค่ปราสาทเลเวล8นะฮะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่ผมจะไปเจาะลึกข้อ 2 3 4 5 6 7 นะฮะเรามาดูก่อนว่าทำไมผมถึงยังอยู่ในปราสาทที่ 8 นะฮะเนื่องด้วยครับผมไปตรงนี้นะฮะ คือเจออันนี้มาของ Ad Off นะฮะ Ad Off เอามาจากเพจของเกาหลีอีกทีหนึ่งนะฮะมาแปลเป็นภาษาไทยนะ Ad Off TV นะฮะก็ยกเครดิตให้ทั้งเจ้าของเก่านะคะที่เป็น Twitter ของ CR Kingdom นะฮะแล้วก็ของ Ad Off TV นะฮะโอเคเป็นเครดิตของสองท่านไป ผมตามวิธีการเล่นอันนี้มา คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมมีอีก account หนึ่งนะฮะที่เล่นเอง เริ่มต้นแบบ สร้างทุกอย่างเลย craft ทุกอย่างเลย สุดท้ายแล้วครับผมมานั่งดูว่าเฮ้ยความยากในการ ไปต่อ มันค่อนข้างเยอะ เช่นนะฮะบางอย่างที่ craft ใช้เวลานานมาก เพื่อแค่ส่งต้นไม้หรือส่งรถไฟ นะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ยแม่ง work จะ work แค่ไหนวะ ผมก็เลยทำตามขั้นตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะรูปนี้ไว้หรือสามารถ pause ดูได้นะกันนะคือผมอาศัยรูปเนี้ยแล้วก็ทำตามแบบแผนเขาเลย แล้วก็อยู่ที่บ้านเลเวล8ก่อน เพราะว่าทำไมถึงอยู่บ้านเลเวล8ครับ บ้านเลเวล8เนี่ย ปราสาทเลเวล8เนี่ยสามารถส่งรถไฟได้ 3 คันนะฮะ นี่รถไฟเราสามารถส่งทั้งหมด 3 คันนะ เอาเกิดอะไรขึ้นรถไฟส่งได้ 3 คัน ผมถึงอยู่ที่เลเวล8ถามว่าทำไมผมถึงไม่อัพต่อเลเวล9เพราะมันต้องสร้าง ร้านค้าตุ๊กตาสุดน่ารักนะฮะ ซึ่งร้านค้าตุ๊กตาสุดน่ารักเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ มันต้องสร้างฟาร์มสายไหมก่อน นะฮะเพื่อจะได้ร้านค้าตุ๊กตาสุดน่ารัก มันต้องมีสร้างฟาร์มแกะสายไหม 1 อันก่อนคืออันนี้นะฮะ ทีนี้ทำไมผมถึงไม่สร้าง เพราะ นะฮะ เขานี่แจ้งไว้เลยแอดออฟบอกไว้ว่าอย่าสร้างฟาร์มแกะสายไหมเด็ดขาดที่ปราสาทเลเวล8เพราะ การขั้นตอนการผลิตมันใช้เวลานานฮะ ทีนี้แล้วผมจะคาทำไมที่เลเวล8นะฮะ นั่นคือ เหตุผล ผมต้องการฟาร์มพวกนี้ฮะ เข็มทิศออโรรานะฮะ แล้วก็ อิฐออโรราแล้วก็เสาออโรรานะฮะ ฟาร์มไว้ทำไมฮะ นั่นคือสิ่งที่2ที่ผมกำลังพยายามจะ แจ้งให้ทราบก็คือนะฮะการที่เราฟาร์มพวกนี้เนี่ยโอเคสิ่งพวกนี้มันได้จาก1ครับในเกมก็คือรถไฟกับต้นไม้ที่ต้องทำ quest รายวันนะฮะรางวัลรายวันทางด้านซ้ายมือนี่นะฮะ พอผมไม่ขึ้นหรือไม่ได้สร้างของที่มันทำยาก มันจะได้ของพวกนี้มาง่าย ของพวกนี้มีประโยชน์อะไรนะฮะก็คือเราสามารถ ปลดล็อกพื้นที่ดินแดนได้เพิ่มขึ้นเร็วขึ้น <coughs> ข้อที่2นะฮะก็คือเราสามารถอัปเกรดพวกตึกที่เป็นแลนด์มาร์คเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกเรื่องแลนด์มาร์คอีกทีหนึ่งนะกันนะว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำควรทำอันไหนก่อนนะฮะ ทีนี้ ที่มันอยู่ที่บ้านเลเวล8นะฮะ ด้วยเหตุผลนี้เพราะผมยังไม่อยากขึ้นนะฮะ บ้านร้านตุ๊กตาสุดน่ารักแล้วก็ยังไม่อยากขึ้นเลเวล9ผมอยากฟาร์มสิ่งพวกออโรราเนี่ยนะฮะให้มันอัพ ทุกแลนด์มาร์คของผมตันก่อนผมสามารถปลดล็อกดินแดนได้ก่อนนะฮะเนี่ยเห็นไหมผมเพิ่งอัพแลนด์มาร์คมาอีกแล้ว เรียบร้อยฮะอัพขึ้นมาจบที่เลเวล9เห็นไหมฮะทุกอย่างทุกแลนด์มาร์คผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล9หมดเลย นะฮะ9/10หมดเลย คือผมฟาร์มเพื่อจะได้ปลดล็อกพวกนี้เร็วขึ้นเพราะพวกนี้ทำให้เราเล่นได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกแลนด์มาร์กนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็เลยอยู่ที่บ้านเลเวล8ทีเนี้ยสิ่งที่ ควรสร้างทันทีเมื่อเราขึ้นปราสาทเลเวลต่อไปข้อแรกเลยครับขึ้นปุ๊บอัพเลยคือ น้ำพุครับน้ำพุเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆได้ของฟรีในเกมนะฮะได้ทุกอย่างที่แบบจำเป็นของเรานะกันนะได้ทองได้ EXP ได้เยลลี่ไว้ตีเพิ่มได้ ท็อปปิ้งได้อะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือแม้กระทั่งของในบ้านที่เราสร้างบางทีก็ได้นมมา3ขวดอะไรก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นน้ำพุมันมีประโยชน์และมัน ที่เลเวล8เนี่ย มันเด้งทุกๆ8ชั่วโมงนะฮะคูณ85ต่อ1นาทีนะฮะทองนะแล้วก็ อย่างอื่นๆเนี่ยประมาณ8เท่าทุกๆ5นาที นะฮะทีเนี้ย เราก็อย่าเพิ่งรีบกดมันเพราะว่าอย่าลืมเพราะว่ามันทุกๆ5นาทีถูกไหมฮะ เราก็พยายามรอให้มันครบรอบ5นาทีหรือทางที่ดีรอให้มันเต็มเพื่อมันจะได้ของปริมาณสูงสุดนะฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ย ตรงเวลาเนี่ยเราดูว่าครบ5นาทีแล้วถ้าอยากจะกดก็กดไปไม่ว่ากันนะฮะถ้าเรารีบหรือว่าต้องการเยลลี่อีกอันนึงเพื่อจะได้ไปเล่นอีกรอบนึงก่อนนอนผมก็ทำบ่อยๆนะฮะฉะนั้น น้ำพุสำคัญมาก พอเราสร้างปราสาทเสร็จสร้างน้ำพุเสร็จนะฮะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมาดูก่อนว่าโอเคเรามีโจทย์ในการทำรถไฟไหมถ้ามีเราปลดรถไฟก่อนเพราะรถไฟเป็นสิ่งที่ทำให้เราโตเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วนะกันนะ หลังจากนั้นนะฮะก็คือบ้านคุกกี้ครับบ้านคุกกี้พยายามอัพให้มันสุดผมอัพเลเวล8ทุกหลังแล้วเพราะว่าได้พวกออโรรามาจากการฟาร์มแบบนี้นะฮะวิธีการฟาร์มบ้านเลเวล8นะฉะนั้นเราปลดล็อกพวกนี้เสร็จปุ๊บ เราโฟกัสอะไรต่อสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำหรืออาจจะมองข้ามไปซึ่งผม ทำเป็นสิ่งแรกๆในเกม คือจริงๆผมเล่นเกมแนวสร้างเมืองมาก่อนนะฮะผมรู้สึกว่า คนก่อสร้างหรือ builder หรือไอตัวนี้ในนี้นะฮะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ gnome ใช่ไหม คือ มันมีความจำเป็นเพราะว่าสมมติว่ามันให้มา2ตัวผมเอาเพชรไปปลดตัวที่3ก่อนเพราะว่า ผมไม่ต้องการนั่งรอ2ตัวนี้ทำงานแล้วก็ หมดวันไปละ ผมไปปลดตัวที่3มา ใช้เพชร800มันถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วมันก็เอามาใช้งานได้เลยเท่ากับผมสามารถทำงานได้3ตัวโดยที่ยังไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อตัวที่4ตัวที่5นะฮะ คือยอมใช้เพชรในเกมซื้อนะฮะน่าจะ800ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ ทำให้มันทำงานเร็วขึ้นเกมนี้ก็จะได้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะฮะผมไม่ต้องมานั่งรอระหว่างนั้นระหว่างวันนะ โอเคแล้วก็ทีนี้ การอัพ ในสายที่ผมเอามาในกันนะที่ Add Off บอกมาเนี่ย มันมีบางอย่างที่ควรทำและไม่ควรทำ นะฮะ ก็เราจะยังไม่เจาะลึกตรงนั้นแต่ว่า พอบางตึกที่มันต้องทำเนี่ยแล้วมันไม่มีเนี่ยผมจำไม่ได้น่าจะเป็นอันนี้ น่าจะเป็นสักอันหนึ่งตรงนี้นะฮะต้องใช้กระจกหรือยังไงเนี่ยแหละนะฮะแล้วเราไม่มี นะผม ก็ใช้เพชรซื้อเอาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ250กว่าเม็ดหรือยังไงเนี่ยนะฮะ เพื่อบายพาสมันเพื่อจะข้ามขั้นตอนมาการสร้างปราสาทพวกนี้ได้เลยนะครับฉะนั้น ก็พยายามตามขั้นตอนในรูปนั้นไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคส่วนต่อไปคือสิ่งที่เราควรทำละนะฮะก็คือ การ เปิดล็อกโกดังนะฮะให้มี91ช่อง คือช่องต่อไปที่ผมไม่เปิดเพราะว่ามันเริ่มใช้เพชรละและยังไม่มีความจำเป็นนะจุดที่ผมอยู่ นะฮะแต่ถ้ามีสิ่งก่อสร้างเยอะๆอย่างมีขนแกะมีอะไรที่ผมยังไม่ได้สร้างเนี่ยแล้วมันใช้เวลานานมันควรจะสต็อกควรจะใช้ช่องค่อยปลดนะฮะณจุดที่ผมอยู่มันยังไม่ตันมันยังไม่เต็มนะฮะก็ปล่อยมันไปก่อนนะเราก็พยายามใช้พยายาม manage เวลาดีๆ manage ของที่เรามีดีๆนะฮะ แล้วก็บ้านต้นไม้พยายามรีบกดมันรี4 ทุ่มเราก็พยายามกดส่งนะฮะ ทริคนิดนึงก่อนที่ผมจะทำก็คือผมจะมองว่าอันไหนที่ได้ทองเยอะสำหรับ สถานะที่ผมอยู่ดีกว่าผมจะไม่ได้ทองเยอะเหมือนคนอื่นบางคนจะมีแบบ quest แบบ 4-5 หมื่นอะไรเงี้ยผมว่าเยอะสุดคือ 48,000 เท่าที่เคยเล่นมาเลยนะฮะซึ่งแบบเคยเจอครั้งเดียวในชีวิตส่วนใหญ่จะเจอประมาณ 25,000 ขึ้นไปถึง 30,000 กว่าๆผมจะเก็บ quest อย่างนั้นไว้ช่วงใกล้เวลา4 ทุ่มนะฮะด้วยเหตุผลที่ว่าผมจะได้กดส่งแล้วก็ได้ทองเยอะด้วยได้ quest ผ่านด้วยระหว่างนี้ผมก็จะดองละจะดองทรัพยากรให้มันกดผ่านรอบ4 ทุ่มได้เร็วพอ4 ทุ่มมาปุ๊บผมกดผ่าน2 wave อย่างน้อยๆผมได้ออโรรามา2 wave ก่อน ก่อนที่จะถึงขั้นสุดท้ายนะฮะมันก็เป็นประโยชน์ทำให้ผม ผ่านตรงนี้มีของสะสมแล้วก็ พร้อมที่จะอัพก่อนนอน ได้เยอะขึ้นอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นผมจะอัพ landmark อันไหนสักหนึ่งอันหนึ่งก่อนนอนหรือแม้กระทั่งจะอัพบ้าน นะฮะผมก็ต้องรีบฟาร์มออโรราฉะนั้น ระยะเวลาที่ดีคือการฟาร์มต้นไม้4 ทุ่มคือก่อนนอนพอเราได้ออโรราครบปุ๊บเรากดอัพแล้วก็ไปนอนจบตื่นเช้ามามันก็จะไม่เสียเวลามานั่งรอ นู่นนี่นั่นนะฮะ รถไฟก็เช่นกันนะเราต้องกะดีๆส่วนบอลลูนเนี่ยส่งไปเป็นพิธีครับผมส่งทุกเช้า เพราะว่าพอตื่นมาปุ๊บพอกดนู่นกดนี่ปุ๊บนะฮะเยลลี่มันจะล้นเกินที่มันจะเด้งขึ้นละ ผมก็กดไปหนึ่งทีก่อนแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำงานแล้วค่อยมานะฮะค่อยมา manage การใช้การฟาร์มท็อปปิ้งการอะไรก็ว่ากันไปนะฮะฉะนั้นต้นไม้สำคัญมาก ส่วนต่อมาก็คือการจัดการดีๆกับเพชรที่เราได้มาในเกมนะฮะ คือ คุกกี้ตัวไหนยังไงเนี่ยตอนนี้ทุกคนน่าจะพอรู้กันละเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเจาะว่าผมชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะกันนะมันการชอบของแต่ละคนการใช้แต่ละคนมันคล้ายคลึงกันแต่มันไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ ทีนี้เพชรเนี่ย ในเกมเนี่ยตอนแรกๆมันได้ง่ายนะฮะมันได้ค่อนข้างง่ายคือเกมมันให้เรามาเปิดมาตอนสมัยที่ผมเริ่มเล่นมาได้มา 12,000 13,000 ละ นะฮะกดแป๊บนึงมา 15,000 แล้วสุ่มตัวละครได้ตั้ง5รอบนะสมัยนี้มันจะได้ยากได้น้อยลงแล้วเพราะว่าพอผ่านด่าน8/30มันจะยากฉะนั้นการ manage การใช้เพชรต้องใช้ให้ดีนะฮะทีเนี้ยเราต้องมาดูก่อนว่าเราสุ่มระดับสูงเนี่ยคุกกี้พิเศษเนี่ยแบบ10ครั้งได้อะไรประมาณไหนแล้ว นะฮะที่เหลือผมจะหยุดการสุ่มผมจะอาศัยการสุ่มฟรีทั้งหลายนะฮะที่ได้จากในเกมมาค่อยมาสุ่มเอานะฮะ ส่วน ตัวละครไหนที่ผมต้องการจริงๆผมยอมเก็บ mileage ครับ mileage เนี่ยมันเกิดจากการสุ่มในเกมแล้ว มันจะได้เพิ่มถ้ายิ่งได้ epic มันก็จะได้ mileage ที่สูงขึ้น นะฮะหรือได้ตัวที่มันซ้ำกันที่เราตันไปแล้วมันจะได้ mileage เพิ่มขึ้นไปได้ mileage มานะฮะฉะนั้นอย่างเนี้ยผมก็ตัวผมเองเนี่ย Dark Shock ผมอะได้จากการสุ่ม นะฮะได้จากการสุ่ม แค่2อันเองมั้งฮะ2เหรียญที่เหลือคือการซื้อ mileage หมดเลยนะฮะแล้วผมก็ปลดล็อก Dark Shock มานะฮะชะเอมก็เช่นกันฮะ2ตัวเลยที่ผมจากตรงนี้มานะฉะนั้นเราต้องบริหารการใช้เพชรดีๆผมดองเพชรไว้เผื่ออนาคตเผื่อมีตัวใหม่มาซึ่งตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะสมบัติผมก็ยังมีไม่เยอะ แต่ถ้าถามผมว่าอัตราส่วนการใช้เพชรของผมทั้งหมดนะฮะ ข้อแรกเลยครับการใช้เพชรเลยสิ่งแรกสุดในเกมที่ควรจะทุ่มเพชรในการซื้อคือสิงโตเยลลี่ในฝัน นะฮะมันเพิ่ม Attack ฮะ ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นเท่ากับทุกตัวในทีมเราใส่ท็อปปิ้งโจมตีนะ ผมมาเก็บพวกนี้นะกันนะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดเอาเองนะเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือด เพิ่ม critical นะฮะ และ นะอันนี้ใช้เพชรน่าจะ 5,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะลดความเสียหาย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าลดความเสียหายกับลดกับเพิ่ม defense เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยมันต่างกันตรงไหน แต่ว่า โดยรวมแล้วอะ เท่าที่ดูจากการใช้เพชรซื้อนะกันลดความเสียหายดูเหมือนจะมีค่าในเกมมากกว่า นะฮะอย่างนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนนะแต่ว่าเพราะว่ามันใช้เพชรซื้อแพงกว่านะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะ แล้วมันอาจจะได้เยอะกว่าด้วยเพราะว่าอันเนี้ยที่เลเวล9ได้12ละอันนี้ที่เลเวล9ได้แค่ 9.5 นะฮะ ซึ่งมันอาจจะต่างกันตรงนั้นนะ โอเคการใช้เพชรลงใน landmark สำคัญฮะเพชรลงในตัวฮีโร่สำคัญเท่าที่เรามีนะสำคัญอยู่ ก็เราต้องมีตัวหลักๆครับมี1แท้งฮะ1แท้งจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น Dark Choc ก็ได้จะเป็น Dark Choc ก็ได้นะฮะจะเป็นคุกกี้นมก็ได้นะฮะหรือถ้าใครไม่มีจริงๆนะจะเป็นมาร์ทแลนด์ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมก็เลยไม่ได้คิดจะไปเดือดร้อนปลดมันมานะฮะณตอนนี้นะกันนะ patch ปัจจุบันนะฮะมันม่วงก็พอได้พอมีประโยชน์นะฮะก็1แท้งควรจะต้องมีฮะ แน่นอนเอเพรสโซ่ทุกคนควรจะต้องสุ่มได้ในเกมอยู่แล้วถ้าไม่มีลบ ID ทำใหม่นะฮะเสียเวลาเพราะว่ามันเป็นการเปิดที่ง่ายที่สุดแล้วของเกมในช่วงแรกนะฮะเอเพรสโซ่เป็นตัวทำ damage สูงมากไม่ใช่เอาไม่ได้ไปกด Dark Shock ทำไมเอเพรสโซ่เป็นตัวทำ damage สูงมากในเกมนะฮะแล้วก็ ทำ damage ได้ต่อเนื่องคือเป็น main damage ของทีมเลยแหละ นะฮะ แถว2ก็มีนะฮะเอเพรสโซ่กับชาเอมที่เป็นตัวสำคัญมากๆซอสเผ็ดซอสพริกเนี่ยมันมีประโยชน์แวบเดียว นะแต่ว่าเล่นไปเล่นมาช่วงกลางเกมของ end game ไม่ค่อย work นะฮะ2ตัวซ้ายมือนี่เป็นตัว work ในช่วงของกลางเกมถึงปลายเกมนะฮะแล้วก็รวมถึง PVP ด้วย Arena นะฮะ ส่วนตัวนี้ทำ quest ได้มาก็ไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะฮะ เราก็พอมีปุ๊บแถวหลังเราครับต้องมีตัว heal ตัวใดตัวหนึ่ง นะฮะ สมุนไพรสำคัญที่สุดนะฮะในการเล่นผ่านด่านเลยเพราะว่าเขา heal ทีแรงนะฮะ ทับทิมพอได้ฮะ ขั้นที่3พอได้ฮะรุ่นที่3นะพอได้ ถ้าไม่มีจริง Clover มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะฮะ Sparkling น่าจะดูดีกว่านะ หรือแม้กระทั่งแต่ช็อกมินนะฮะแต่โฟกัสไปที่สมุนไพรก่อนครับและทับทิมเป็นคู่ combo ที่ดีที่สุดในเกมพอเรามีตรงนี้ปุ๊บที่เหลือค่อยๆสุ่มมาโดยวิธีไหนก็ได้ฮะมี1แท้งเอสเปรสโซ่ต้องมีฮะ พยายามหาวิธีเอาชาเอมาให้ได้ไม่ว่าจะซื้อใน Mileage จะซื้อในร้านเหรียญทองไอเหรียญทอง arena นะฮะ นี่ร้านเหรียญรางวัลก็ได้นะฮะยังไงเอาชะเอมออกมาจากร้านเหรียญก็ได้ ผมใช้สมบัติในการสุ่มผมใช้เพชรในการสุ่มสมบัติมากกว่าในการสุ่มคุกกี้นะกันนะฮะเพราะผมมองว่าสมบัติให้ความสำคัญกับเกมนะฮะแล้วมันก็ได้ mileage มาซื้อตัวคุกกี้แต่ถ้าสุ่มคุกกี้บางทีได้เกลือได้เหรียญที่เราไม่ได้ใช้โอกาสที่มันจะเปลืองเยอะกว่านะฮะ ฉะนั้น นะอันนี้แล้วแต่คนเล่นนะกันนะตัวผมเองผมสุ่มสมบัติมากกว่าสุ่มคุกกี้เพราะบังเอิญผมเปิดเกมมาปุ๊บนะฮะผมมีตัวแท้งหนึ่งตัวคือคุกกี้นมเลยวันแรกนะฮะมีเอสเพรสโซ่นะฮะ ตัว heal นี่ผมใช้ รุ่นที่3นะฮะ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดใช้ Clover นะฮะ ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะที่ผมใช้มานะฮะช่วงแรกๆก่อนที่ผมจะมีชาเอมผมใช้ซอสพริกนะฮะก็เล่นมาได้ครับค่อยๆไต่ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ นะพอพูดถึงเรื่องเพชรที่เราใช้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะ แล้วแบบเอ้ยควรจะเติมเพชรไหมเกมนี้ผมมองว่าเพราะผมเป็นคนที่เติมเกม อื่นๆมาเป็นหลักแสนเหมือนกันนะผมมองว่าเกมนี้เติมเพชรไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ มันช่วยให้เราโตเร็วขึ้นไหมช่วยครับ ถ้าถามว่าเติมแพ็คไหนแล้วกันนะแพ็คไหนคุ้มค่าสำหรับผมแล้วกันนะผมเติมแค่แพ็คเดียวคือ Kingdom Pass เพราะผมมองว่านะฮะ บ้านสวนชาวคุกกี้มันดียังไงแต่วันนี้มันจะหมดเวลาแล้วขออภัยผมทำคลิปช้าไปจริงๆนะฮะบ้านสวนคุกกี้เนี่ย มันจะให้ คุกกี้แบบกลางเห็นไหม74 อัน นะฮะถ้า 112 อันทุก 18 ชั่วโมงแล้วเลเวล 10 น่าจะประมาณ 200 กว่าอันทุก 24 ชั่วโมงนะฮะ คือ บ้านสวน 1 อันเทียบกับไอ้นี่นะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าอัตราการขึ้นของคุกกี้ นะฮะ ขึ้น 14 หน่วยขึ้น 60 หน่วยฮะ ฉะนั้น มันเท่ากับบ้านเล็กอะหลายสิบหลังเลย นะฮะทำให้เราเติม EXP ให้กับตัวคุกกี้เร็วขึ้น นะจำเป็นครับแนะนำ แต่แล้วถ้าผมต้องเติมเดือนต่อไปก็คือเย็นเนี้ยนะฮะมันจะมีแพ็คใหม่มานะฮะ เดี๋ยวขอกดก่อน เพราะมันหมด24 กุมภาซึ่งเป็นวันนี้นะฮะ ตอน 4 ทุ่มผมก็คิดว่าผมก็ต้องเติมแพ็คต่อไปข้อดีของมันคืออะไรฮะข้อดีของมันคือเพิ่มจำนวนการเข้า dungeon ที่เป็นประกาศจับบวก2ฮะแล้วก็ลดเวลา reset ใน arena เหลือ10 นาที นะฮะและเพชรสำหรับผมแม่งเป็นอะไรที่มันไร้สาระ ได้มาพันเม็ดกูก็สุ่มแป๊บเดียวก็หมดแล้วฮะมันไม่ได้ช่วยให้เกมนี้มันดูแบบถ้าเป็นเกมอื่นๆเติมมาแล้วแบบโอ้โหได้เกราะมาแล้วมันตีแล้วมันโหดขึ้น คืออันนี้มันได้มาแล้วเหมือน ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรแค่นั้นเองฮะมันให้น้อยนะฮะในราคาถือว่าแพง เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะลืมเลย เดี๋ยวก่อน นี่นะฮะ ได้มาบวก2เห็นไหมฮะด้านบนบนขวาจำนวนครั้งที่ต่อสู้ได้5 ครั้งผมมองว่าถ้าสมมติผมต้องซื้อเพิ่ม300เพชรได้อีก3ครั้งฮะ ก็ตก ครั้งละ200เพชรเท่ากับผมได้เพชรฟรี200ในการเข้าผ่านด่านเพื่อมาเก็บคุกกี้เนี่ยฮะเก็บผงสกัดผง skill โจมตี เพิ่มขึ้นอีกวันละ200เม็ดฟรีๆ ถูกไหมฮะเพราะมันฟรีอีก2ครั้ง เดือนหนึ่งผมก็ได้อยู่หลายพันเม็ดอยู่เท่ากับเราฟาร์มให้ตัวละครของเรามี skill level ที่สูง ขึ้นและเร็วขึ้นได้ นะฮะผมเลยมองว่าไอ้แพ็คเนี่ย Kingdom Pass เนี่ยมีประโยชน์มาก นะแล้วก็เราก็ต้องได้ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือบ้านสวนชาวคุกกี้นะฮะแล้วก็เราก็ได้ของข้างล่างนี้หมดด้วยซึ่งมันก็โอเคฮะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะแล้วก็ใน arena เรารีเร็วขึ้นสำหรับสายไต่ arena ก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะ นี่นะพอได้มาปุ๊บเราก็ต้องรีนะฮะรีเร็วขึ้นปุ๊บโอ้เจอตัวง่ายตีก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะไม่ตกชั้นนะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแห่งการ re season นะฮะพอมัน re season ปุ๊บช่วงท้ายเนี่ยคนก็จะหวดกันยับเพื่อจะไม่ยอมตกชั้นนะฮะ แต่เพื่อเพชรอีกพันเดียวผมว่าบางทีแม่งก็ไร้สาระยกเว้นว่าคุณกำลังจะขึ้นจาก Diamond เป็น Master แล้วได้เพชรเพิ่มขึ้นอีกหลายพันเม็ดอันนั้นผลต่างละจาก Diamond 1ไปเป็น Master นะฮะแต่ว่าในจุดที่ผมอยู่ Diamond 2มันไต่ยังไงก็ไม่ทันละผมต้องใช้เพชรทุ่มในการไต่ ไม่ทันอยู่ดีฮะดูยังไงก็ไม่ทันนะฮะเพราะซึ่งผมไม่ได้โฟกัสที่ arena ตั้งแต่แรกและผมมาเติม Kingdom Pass ช้าไปนิดนึงนะฮะด้วยเหตุนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นไหม refresh ทางมุมขวาล่างเหลือ9นาทีเราก็เปลี่ยนจอได้เร็วขึ้นตีคนได้ถี่ขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นสิ่งคร่าวๆนะกันที่เราควรทำในเกมในช่วง เริ่มต้นถึงกลางเกมนะกันนะฮะเดี๋ยวเรามาย้อนความจำนิดนึงนะฮะก็คือขึ้นปราสาทครับพยายามขึ้นให้ถึงเลเวล8นะฮะ อาศัยจากอันนี้นะกันนะ อาศัยจากตรงนี้นะกันนะ โอเค พอขึ้นปราสาทนั้นๆปุ๊บนะฮะ น้ำพุฮะถ้ารถไฟได้ไปรถไฟครับไม่ได้ก็บ้านคุกกี้อัพให้มันตันของที่นั้นๆก่อนนะฮะ พยายามอย่าไปสร้าง สิ่งของที่ไม่จำเป็นนะฮะไปโฟกัสที่โกดังเพื่อให้เราจุของได้มากขึ้นทำของสต็อกไว้นะฮะผมจะทำของสต็อกไว้ถ้าของที่ระยะเวลานาน20ชิ้นระยะเวลาปานกลาง40ระยะเวลาเร็วผมจะทำไว้60เพราะด้วยความที่มันไปแลกรถไฟสมมตินะครับสมมติผมต้องเอาหมวดขวานไปแลกรถไฟ หมวดขวานผมอยู่ไหนหมวดขวานผมไปแลกรถไฟ นะฮะ ถ้าผมเอาอันบนสุดขวานแกร่งไปแลกแม่งใช้24อันนะฮะ แต่ถ้าผมเอา ฮีเตอร์เอาเลื่อยเอาพลั่วมันก็จะลดหลั่นลงมาอาจจะเหลือ6อัน8อัน10อัน ผมถึงสร้างที่ระยะเวลานานเนี่ย ใกล้เคียงก่อนก็คือ40ก่อนมาตรฐานผมเลยนะคือผมสร้างประมาณ40 60เห็นไหมฮะ40 60หมดเลยยกเว้นเนี่ยไฟฉายไม่ใช่ไฟฉายเนี่ย <laughs> หมุดนะหมุดเนี่ยผมสร้างเพลินไปหน่อยแล้วมันใช้น้อยมันใช้ทีละ2ผมก็เลยมีถึง80เพราะว่าก่อนนอนผมจะสร้างหมุดทิ้งไว้4อัน4อันเพราะผมมีหลังเดียวที่สร้างหมุดได้นะฮะ ก็คือจะเป็นหลังนี้ นะฮะ ผมก็จะสร้างหมุดทิ้งไว้4อันเลยนะฮะก็ประมาณนี้เรากะดีๆของไหนที่มัน turnover เร็วเราก็สร้างไว้นะฮะ60แต่เงี้ยมันไม่มีทางครับเยลลี่เบอร์รี่ขนาดบ้านของขนาดนี้ยังหมดเลยแล้วบ้านที่เร็วสูงกว่านี้ก็ยากอย่างอันนี้ผมสร้างไว้ที่20นะฮะอันนี้ก็แทบจะไม่พอใช้เพราะว่ามาปุ๊บผมก็เอาไปฟิต สร้างอันนี้อยู่ดีนะฮะนมก็เหมือนกันฮะ เนี่ยผมก็จะสร้างอย่างอันเนี้ยผมก็จะคอยรู้เราคอยสังเกตนะฮะลาเต้คาเฟ่แก้วแรกส่งเรือไอ้ส่งไม่ใช่ส่งเรือส่งรถไฟ ใช้อย่างน้อย 3 ผมต้องมีอย่างน้อย 9 อันเผื่อส่งรถไฟ 3 คันนะฮะนี่เป็นการ plan ล่วงหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดตรงนั้นอีกทีนึงแล้วกันนะ ฉะนั้นเราก็พยายามรักษาสถานะของโกดังให้ดีนะการอันไหนที่เราสมมุติว่าเนี่ย EXP ผมเริ่มเยอะแล้วผมต้องการเคลียร์มันออกผมก็มาดูว่าเอ้ยผมอัพตัวไหนดีว่าอัพตัวไหนดีว่าใช่ไหม ตัวนี้นะกันนะตัวนี้มีประโยชน์ทั้ง PVP ทั้งนู่นนี่นั่นกดอัพไปเพื่อให้เยลลี่ผม EXP ผมหมดไปนะฮะก็จะได้ช่องมาเพิ่ม นะฮะ65 ช่องนะเอ้ย เลเวลตัวละครกดอัพไหมไม่อัพขายทิ้งก็ได้อะไรเงี้ยผมก็มาดูเกิดมันไม่พอพยายามใช้เพชรขยายน้อยที่สุดในการถ้าไม่จำเป็นนะฮะ โอเคยังไงผมขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe นะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานครับผมสวัสดีครับ